มาทานข้าวด้วยกันนะครับ โรงทานคริสตจักร Jaisamarn Pluakdang ซอยมาบยางพร ยี่สิบสอง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึงบ่ายสองโมง อาหารเครื่องดื่ม
เจ้าแห่งนิจนิรันดร์
ฟรี
ความลับซ่อนในพระองค์ ทรงอยู่เหนือฟ้าและโลกาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ประทานฤทธาและปัญญา ทรงเกียรติและทรงเข้มแข็ง ทรงฟังเสียงร้องจากใจเรามาเถิดผู้ทรงมีชัย ทุกตาจะเห็นพระองค์ ปรากฏในท้องนภา อาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย เยรูซาเล็ม